โครงการส่งเสริมพัฒนาการและความคิดสร้างสรรค์สำหรับเด็กอนุบาลปีที่ หนึ่งถึงสาม ณ โรงเรียนบ้านโดนอาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษ เขตสี่ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยกลุ่มของพวกเราจะเป็นกลุ่มศิลปะสร้างสรรค์ ชื่อฐานว่าสัตว์ปีกพาเพลิน เราไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะวันนี้เราอยู่ในฐานสัตว์ปีกพาเพลินนะคะ
นะก่อนเราจะไปเริ่มทำกิจกรรมเดี๋ยวเรามาทำสมาธิกันก่อนดีกว่า ให้เด็กๆนั่งในท่าที่สบายนะคะ
อ่ะเอามือวางไว้ที่ไหนเอ่ยจะทำสมาธิกัน
สวัสดี
เอามือวางไว้ที่ตักนะคะ แล้วตั้งใจฟังคุณครูพี่อุ๋งอิงนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว
หนูน้อยบัณฑิตปิดตาเปิดใจ ฝึกธรรมะแต่เยาว์วัย จิตแจ่มใสใจมีคุณธรรมหลับตาปิ๊ง
อันนี้เราแสดงว่าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกิจกรรมเรามาร้องเพลงกันก่อนดีกว่าเพลงของคุณครูมีชื่อเพลงว่าสัตว์ปีกสี่ตัว อ่าเดี๋ยวเรามารู้ก่อนนะว่าสัตว์ตัวแรกคืออะไรเอ่ยสัตว์ตัวแรกคืออะไรนะนกสัตว์ตัวที่สองล่ะ แมลงอะไรเอ่ยรู้จักไหมเอ่ย อ่าแมลงปอสัตว์ตัวที่สามล่ะ ผีเสื้อตัวที่สี่ล่ะ ผึ้งอ่าเดี๋ยวครูจะร้องให้ฟังก่อนนะคะรอบแรกสัตว์ปีกสี่ตัวบินเล่นบนท้องฟ้าบินบินบินไปไกลแสนไกลผึ้งน้อยส่งเสียงร้องฮือฮือฮือแต่มีสัตว์ปีกกลับมาแค่สามตัว อ่าพอจำได้ไหมเอ่ยพอจำได้อ่าต่อไปเรามาร้องพร้อมกันนะคะ อ่าทวนก่อนนกน้อย แมลงปอ ผีเสื้อ ผึ้งน้อย อ่าสัตว์ปีกสี่ตัวบินเล่นบนท้องฟ้าบินบินบินไปไกลแสนไกลผึ้งน้อยส่งเสียงร้องฮือฮือฮือแต่มีสัตว์ปีกกลับมาแค่สามตัว
เราจะแนะนำอุปกรณ์ในการทำศิลปะของเราก่อนว่าอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะจะเป็นกระดาษกระดาษนะคะรูปสัตว์อันนี้จะเป็นรูปอะไรเอ่ย ผึ้ง อันนี้คือกระดาษที่เราจะให้เด็กๆระบายสีแล้วทำสีนะคะ อ่าส่วนอันนี้จะเป็นกระดาษที่เราทำเรียบร้อยแล้วอันแรกเราจะทำอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยเป็นการจุดสีใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็อีกแบบนึงนะคะที่เด็กๆจะทำก็คือ นี่อันนี้ตัวอะไรเอ่ย แมลงอะไรนะ แมลงป
จะเป็นเอากระดาษมาแปะนะคะ กระดาษมาแปะเชือกเลย ที่สองก็จะเป็นกระดาษเหมือนกันแต่ว่าใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคือข้อของผีเสื้อ อ่าขั้นตอนแรกนะคะคุณครูจะให้เด็กหยิบเชือกปีกละหนึ่งนี้หนึ่งตัวนะคะอย่างนี้จากนั้นก็ตกแต่งให้สวยงามก็ได้ไปนะคะที่เลยเมื่อเด็กวิชาแบบนี้เสร็จปุ๊บคุณครูก็จะไปทำที่ต่อไปก็ทำไปเป็นแบบนี้ได้เลยอ่าเด็กทำกิจกรรมยังเอ่ย แล้วอ่ากลุ่มแรกสี่คนจะไปกับคุณครูพี่อุ๋งอิงนะคะเด็กหญิงน้องหัวเปียลุกขึ้นเลยค่ะ